ความอิ่มแล้ว
สบายดีพี่น้อง สบายดียามค่ำๆ พี่น้องจ๋า อยู่บรรยากาศอยู่เถียงไฮ่เถียงนาหม่องเก่าหม่องเดิมพี่น้อง ค่ำมาก็อากาศเย็นอากาศหนาว กำลังเตรียมทำกับข้าวครับ กับข้าว
สบายดี
จ้าพี่น้อง มาห่อส้ม
ปิ้งห่อส้มบ่
เฮ็ดอันนั้น
เออ คือ อ๋อ ส้มปลาโดนะ
แม่นบ่
ส้ม
มีแต่ใบตอง
ส้มปลาโดอันหลัก 35 อันนี้
เอามาทอเล็บ
แม่นบ่ ส้มปลาโดขึ้นสัก
กำลังทำกับข้าวพี่น้องจ๋า มาเบิ่งสาวเมนูอาหารสาวลอยมื้อนี้ว่ามีหยังกินแน่ ปลาตัวลวกผัก อันนี้เป็นผักอีหุ่มพี่น้อง เคยกินบ่ ผักอีหุ่มบ้าน เอ้ย อีหุ่มป่าเนาะ ผักอีหุ่มแล้วก็หนึ่งผักดอกกระเจียวพร้อมนี่
มีดไปสะดวกเลย
นี่ หนึ่งดอกกระเจียว ผักอีหุ่ม แล้วก็แจ่ว แล้วก็ปิ้งเขียด ปิ้งลูกชิ้น เอาอัน ลองแกะข่อยเบิ่งดู ข่อยสิรีวิวอันห่อส้มว่าอัน
อันนี้ก็ห่อส้ม แบบนี้เด้อ
นี่ห่อหนึ่ง อันนี้อำมาลาซื้อมาพี่น้อง หนึ่งชั้น
และอันนี้ก็ต้องมีอย่างมันกินได้เลย
มัดอีกชั้น สองชั้น
แกะสาม
สามชั้น
แล้วก็สี่ชั้นไปอันนี้เนาะ
ในใส่ หลายคนหลายคนก็สิเคยเห็นนะพี่น้องเนี่ย ก็สิใหญ่อันส่ำประมาณนิ้วโป้งมือเนาะ
นี่
เออ ส้มหมูแม่นบ่
แม่น
นี่ อันห่อหนึ่งนะห่ออัน 10 บาทพุ้นนะฮะ
นั่นนะ
แม่น 10 หรือ 20 เบิ่งดูพวง อันยกขึ้นมาเบิดพวงดูฮะ
10 บาท
โอ้ พวง
นี่ เด้ เบิดพวงพี่น้อง เขาเจ้าสิขายประมาณ 15 เขาว่าเนาะ
มาทันเวลาเฉย
เฮ็ดหยัง
สบายดีป้าลุง
หังกะอาบน้ำแล้วบ่
มันจะได้เวลากินข้าว
ย่านบ่ได้ลูกชิ้น
อ่ะ ลองซิมลูกชิ้นดูทำ จ้ำแจ่ว โอ้ย
ตะกี้ว่าสิเฮ็ดนึ่งปลา มันค่ำก็เลยอู้ใส่หม้อ ปลา
ปลาเจพอล่ามาปลาแม่น้ำโขงพี่น้องจ๋า
มัน
ว่าสิหมกแต่ว่าอันนี้เอาเนาะ กำลังทำกับข้าว กับข้าว
กับข้าวแลงมื้อนี้ อาหารบ้านนา
กินแบบง่ายๆ เนาะ อุ้ย ข่อยเอาปลาออกมา ข่อยว่าสิอัน ต้มยำปลา ต้มยำปลาอันปลาแข ข่อยเอามานะฮะนะ
ต้ม
ครับ บ่ได้ทันแล้ว
ยามกลางเว็นพูน
พากันแกะอัน
คืนนั้นไปรถ
เอามันลอยทงผัก
ห่อหมก เอาขึ้นมาวางเทิงพี่วันจาน
พอแล้วลอยจะกินบ่เบิดเออ
วัน เนาะมันแนวกินหลายอย่าง กูอิ่มแกไหม
หลายอย่างก็หลายคนมื้อนี้แขกอำมาลามาพี่น้องจ๋า
เออ อาแกรถสัตว์
มีเจเจี๊ยบเจพลาเจสี
เลือไปนั่นนี่เลือไปนั่นนี่
นางจะมาซ้อ
คันกินเบิดอย่างแกใส่ อย่ามัน
มเพลง
นอนบ่รับ
ไปงานพรุ่งนี้งานรถแห่
แต่ว่าเราลอก
คือพวกนางเป็น
เพลงเสียงดีให้เราลอก
นักร้องเอง
เหยียดงัวควายเขารุดออกแต่ของได้ค่อย เสียงดีว่าซะ
ใบมะยมน่ะก็เอาออก
แม่นบอก คนหนึ่งว่าเฮ้อเอาซื้อ
สาวลอยกำลังอันอูป่าแกงป่าอยู่พี่น้อง
มันกินเขาแมวแล้ว
นะหมกข้าวแมวเอง
ไปเมื่อสิตื่น
ตะกี้ว่าสิหนึ่งใส่ใบมกใส่ใบตองมีคำ
เมื่อสิตื่นเขาแมวกับเขาพี
เขาไม่รู้
เดี๋ยวลอกโอสุกแล้วบอก
ว่า สุกแล้ว
เรียบร้อย
ว่า มาตักมา
ใบตองเก็บใส่ในร้อยพอแล้ว
อาหารก็กินง่ายๆพี่น้องจ๋า
หน้าตาเป็นตาเสียบอะไรเอื้อย
หอมด้วยเนาะ คอยใส่ลูกโดดน้ำแดงข่อย
อร่อย
เจ้าหนุ่มบัวเสียยัง บ่เคยผ่านลูกโดด
ข่อยหมัก
กินเผ็ดไรซิวขึ้นเด้อ
ว้าว
ข่อยนะกินรสจัดๆก็ได้
เอาหัวปลา
ป่าอันนี้มัน
เสร็จเนาะ
เจพลามาตะบาน
ไปอีตูอยู่
ใส่ผักอีตู่
หอมคน
ลูกเป็นคือหมอไป
นั่นเรียกว่าสิบ่กินข้าวแลงนะเฮ็ดแต่แนวกินแซ่บๆยามมื้อแลงนะซุเพิ่น
งาน
<laughs> แบบอ่อยเฮาเลย <laughs> เฮาจักสิรีไปอยู่แจได้เลย
เคลียร์พื้นที่สิจ๊ะ
มื้อนี้สงสัย ข้าก็ปักพลาดบ่ได้นะมื้อนี้
เบิ้ง จับ เท้าก็ได้อันนี้นะ เบิ้งมีดนะ
กินเดียวก็ได้
เป็นหมากไฟ
ห่อศพนะปิ้งนะวันอันแกงมาเลยสั้นชุดท้ายแล้วไปปิ้งนะ
แม่นบ่
เดี๋ยวบะหมี่จะไม่กินดิบเนาะ
โอ้เดี๋ยวลูกปิ้งนี่นะ
นี่กับข้าวครับกับข้าว
ขายบ่
มือเล็กโอ้เจริญอาหารเด้อมื้อนี้
อันนี้จะเป็นหมกปลาสาวลอยอันนี้จะเป็นแหนมนั่นเองแหนมหรือว่าห่อสม
เสีย
หมูเนาะ ยากในจักห่อสองห่อ
ไอ้พี่ยังเข้ากินค่ะ
เพื่อคุณแม่เพื่อคุณแม่อยาก
ยังเข้ากินค่ะเลย
สั
ทำพี่ กินมุดจะโตกันนู้
ไอ้ใส่แบบมันยงแล้วล่ะ เก็บออกแล้ว
เอ้ยมาใส่ในเอ้ย
ยายรวยไปขุดกบได้บักหลายๆโตหนึ่งเนาะอยู่ในถัง
ปิ้งเขียด กบ
กับปิ้งเขียดพ่อ
เขากินมุดกระโตโอยมากัน
ได้เวลากินข้าวแลงแล้วพี่น้องจ๋า วันนี้อำมาลาเพิ่นก็สิมีสมาชิกวงเพิ่น มาซ้อมเพลงพี่น้อง เตรียมไปงานพรุ่งนี้มาซ้อมร้องเพลง ก็สิมีเจเจี๊ยบเจพลาเจสีพี่น้อง ไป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 กินข้าวจะมาซ้อมจะได้มีแรง
มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกัน
ไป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 
วันนี้มาฝากท้องที่บ้าน
บ่าวแป๊บกับกำลังก็มา ไวๆ มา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 กินข้าว เอาคุณแม่กินข้าวแล้วบ่ คุณแม่กินข้าวแล้วบ่ คือมานั่งเคี้ยวหมาก
กินกับปลาแดก
อ้าว
กับดอกกระเจียว
คุณแม่มากินข้าวกับปลาแดกกับหนึ่งดอกกระเจียวเพิ่นว่า เพิ่นกินข้าวแล้วแต่เว็นแล้ว เพิ่นก็เลยอันกินหมากต่อ
บ่อยากปลาของเขา
ปลาเพราะว่าคาว คุณแม่ก็บ่กินปลาอีก
กินผัก
เป็ดเพราะว่าเหม็น มัน หมูก็บ่กิน เนื้อก็ว่ามันเหนียว กินกิน ปลากับปลาเจ้าของละเจ้ ถือมากินเอง
เออ ปลา
ต่อไปต้องอย่าใส่คำว่าเอามาฝากนะ
เอามากินเอง
ถือมากิน
นางเฒ่าได้เอาหยังมากับฉันนะ
อ้าว
เอาแต่ท้องมาใส่
บ่เป็นหยังดอกเจ้ มากินกะ มากินบ่อยๆกะ ยามหน้าแล้วก็มาซอยเฮ็ดบ่อยๆ
บ่อยๆ
คือว่ากินเองก็กินแล้ว บ่แม่นกินเองเนาะ กินบ่หมู่
ร่างกาย
กินบ่ทุกคนนะ
พี่น้อง อีกบ่กี่เดือนก็สิฮอดยามลงนาอีกแล้ว เบิ่งสภาพพวกนาง ยังเหลือแต่โครงกระดูก สิรอดอยู่บ่คือเจ้ สิลงนาแล้วได
ข้าวสิมุดปีใหม่อยู่บ่
อ้าว
แต่ละคน
อย่าว่าเด้อเจ้
ขาหมูกับเจ้าคอบักแขนพิการอยู่
เบิ่งแน่พี่น้อง ขนาดว่านางอันพิแกะไอ้พิการอันแขนก็ยังหอบสังขารมา <laughs> เพื่องานพรุ่งนี้เนาะ งานอันกุศล งานบุญเนาะ เพราะว่านางเป็นเจ้าภาพ เจ้าภาพร่วม ก็เลยต้องอันมาให้ได้
กำลังโตปาน
มื้อนี้ก็เลยอันมาฟักอยู่ที่นี่เนาะ
ฟักไข่
ว่าให้ประกาศ
มาแต่เช้าบ่ทัน
ว่าให้ประกาศอำมาลา อะไรก็ได้ เป็นในบุคคล
แต่ละงานน่ะต้องมีแบบว่าผู้หนึ่งเป็นแนวหนึ่งตลอด
จะได้ผู้นั้นเป็นอันนั้น ผู้นี้เป็นแนวนี้
บัดช่วงงานบ้านยายเจี๊ยบผัดว่า พักกันแล้วงานพักกันไข่บุญบ้านน้องเพิ่นไข่ก็ไปหอทั้งการไป
อำมาลาเกือบบ่รอด ไปนอนโรงพยาบาลหลายมื้อ
เมื่อคนชามที่มาข้ามค่ายก่อน
เจ๊ปลาเจ้าแซ่บเนาะ มัน
แต่ว่าพ่อน้องเมยกับแม่น้องเมยยังปั่นไอติมสิไปขายพรุ่งนี้เนาะ เตรียมไปขายไอติมพรุ่งนี้ ยังปั่นบ่ทันแล้วอยู่
เบิ่งแบ่งไว้
กินแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้ามาเขาแล้วแล้วล่ะ
แล้วบอกแม่นบ่
ขอแซ่บแซ่บ
เอาหม้อปลาแดกช่วย
เอาอัมมาลาไปใส่เดียว นางไปอาบน้ำ
ว่าสิอดข้าวแลง อดไก่อยู่บ่งอ
นางบ่อยากกิน
นางอยากอ้วน
แป๊บมึงกินนะแป๊บเอ้ย
เพราะว่าย่านอ้วนนะ
ข้าว
ไม่ต้องเรียกมันแม่ ถ้ามันอยากนะ ไม่ต้องเรียกมัน มันก็มาเอง บ่าวแป๊บนั่นเองไปกินข้าวมาแล้ว หลายคนก็ถามหาไม่เห็นหน้าเห็นตาหลายวัน เขายังมีชีวิตอยู่ วันไหนที่เขาไม่มีอะไรกินจะเห็นหน้าวันนั้น
บอกกับบ่าว
อย่าว่าผัวข่อยหลาย
อ้าว
เมียมันกินได้เลย
ข่อยถึงเบื่อวะ
ก็มาถึงบ่
มา มายายเว้ากับอะไร
มา มา
ปลาแซ่บแซ่บ
เด้อ
เมื่อยอิ่ม
ต้องย่องเซฟนี้
ยัง
สบายดีพี่น้อง
อันนี้
ไปแล้วแล้ว
ส้มหมู
ฉันอยากกินอันตัวดี
ห่อส้มเบาบิว
อ่ะ ลองแกะมันเจ้ อันมัดส่ำแขนน่ะ
แกะ อู้ย ตัวใดสั้นนะคะ
คุณตอนแกะอย่าเว้าดัง มันสิปิว
มันก็ได้สองบ่เจ๊
สองแต่สามนี่
มันสิปิว
สั้นที่สี่
สามนี่
มีแต่ใบบักยม
สั้นที่สี่
อ้าวเจ๊ยังนะคือ
มีแต่ใบบักยม
สั้นที่สี่ สั้นที่ห้า
โอ้ยเจ๊
ในสายตอนหมู
มันสิปิว
ว้าย ข้อยนึกว่าเม็ดลูกอม
มันตั้งแม่
คันกินกิโลเนี่ยคำหนึ่ง
ยัดใส่ได้แบบยมแซ่บ
โอ้ย บ่เห็นเอาตอนหมู
โอ้ค่ะ มันบ่กินแบบนี้
ห่อละเท่าไหร่นะ 5,000 ถูกป่ะ
ประมาณ 3,000
ห่อละ 20 บาทบ่เฮ้ย
บ่ฮอดดอก
ลูกค้า
ประมาณเขาขายสองห่อ 5,000 บ่จ้ะ ประมาณ
สองคำค่ะ หยอกนะเนี่ย
ทำบ่หยอก
ทำบ่หยอกคำเดียวครับ
หักปริมาณบักพริกไปอีกหน่อยหนึ่ง เห็นกระเลือหน่อย นิดหน่อยยังยัดใส่บักพริกนะคะ
พริกกระป๋องนึง
แม่
คุณแม่เพิ่นกินข้าวแล้วเรียบร้อยแล้ว จ้ำปลาแดกกับ
แซ่บเรา
นึ่งดอกกระเจียว
อิ่มนะ
อิ่มสิ
แนมหน้าแล้วก็แนมหลัง
กินข้าวใส่ตะกร้ามา ปากแซ่บก็ได้
พ่อมันเลยจ้ะ
เอานะ เจ๊เจ๊บ่แซ่บบ่ กินครึ่ง
กินไปซื้อไป
ภาษากินข้าวก็ยังเมื่อย นางน่ะบ่คือหมู่ กินข้าวก็บ่ค่อยแซ่บ ได้แต่นั่งเบิ่งหมู่กิน
เสียงเราตีขึ้นบ่ได้เมื่อยนะ
แม่
บ่จักนะ
น่าเลย
เดี๋ยวแม่มา มื้ออื่นเจ้าก็ต้องไปเต้นแข่งกันกับแม่ข่อยเด้อ ไว้แล้วบอก
ยามเต้นจะเต้นเกินหมู่เกินพวก
ว่าเมื่อยๆ ใช่ปะ ว่าเสียงเพลงมาแล้วมึงเอาแฮงไปไหน
เอาแฮงมันใส่เต้นเกินหมู่เกินพวก
คนเก่งน่ะเห็นกระโหมข่าวปิ้งปิ้งของเขาของเขา
เฮ้ย เจ้าข่าวมาแน่
โอ้ย
มันนั่งข่าวกินข้าวแซ่บ
บ่แซ่บจะได้ผัวก็นั่งให้กำลังใจอยู่ <laughs> บ่าวแป๊บ
กินข้าวน่ะนั่งที่นึง
มาเฮือนอำมาลาได้ข้าวแซ่บแล้วติเท้า กลับมาจะมาดูเดี๋ยวข่าวมันจะเบิดไว้
อันนั้นมันรักกับแซ่บแซ่บจับแจ่วแซ่บ
นางก็สลาดนะ
มันว่าแซ่บนางแห้งแซ่บ
หมกปลาเลย
เมื่อได้กินอยู่เฮือนหลังน้อย
สองมาดูคือกัน
นางร้อยเห็นกับแซ่บแซ่บ
คือว่า
กินไปกินมันดิ
ดีอยู่เฮือนหลังนี้นะ เอิ้นเด้อดูไว้กินข้าวคือว่า ไปได้รวนมาเด้อๆ พอไปหาพวกเขารวนๆ ไปกิน
เป็นนี่วะ
เออ
ไปนะเจ้านี่เรื่อง
ปลาแดกปลาเอ็นหมกปลามันหนักแล้วอำมาลา
เรื่องฉันนี่จะเป็นคนที่ท่านกินอิหยังอะไรก็กินแต่อันนั้น สมมุติแนวกินมีสามอย่างแต่สมมุติว่ากินตัวนี้คือว่ากินแต่ปลากระดอกกระเจียวกับจำปลาแดก
แม่น่ะนะสองคนเนาะ
แล้วถ้าจะเปลี่ยนกินนี่แหละ มันจะรสชาติรู้สึกว่า
มันก็แซ่บอะ
มันบ่คือเก่านะ แบบ
เออนะ
มันจะได้แซ่บครับ
ป่าเจ๊มันแซ่บแล้ว
นางหาก็มาแต่อาบน้ำเลยเนาะ
เดี๋ยวนี้คะแนนอยาก
ลงมาเพิ่ม
พอค่ำมาแล้วก็อากาศหนาวพี่น้อง ทั้งหนาวทั้งลมเนาะ
น้ำจะสิ
อย่าบอกนะ มื้ออื่นสิไปขายอันไอติมกับขายอันอ้อยปั่นสิบ่ได้
ลมหนาวบ่
ทั้งลมทั้งหนาวติ ยามใดยามนั่นเด้ คันสิขายแหละทั้งลมทั้งฝนพร้อม
ฝนก็มา
ไปปล่อยน้ำไปปล่อย
ไปปักผู้สิงไข่ไปโหลดเออมื้อแลง
อย่าแต่มันคึก
ยันฝนลงอื่น
สงกรานต์นี่จะว่าน่ะ
นั่นแหละสงกรานต์พี่สิได้เล่นนั่น สงกรานต์อยู่บ่เฮ้อ
สงกรานต์ที่หาเฮ็ดบ่จ๊ะ
สงกรานต์หนาว
เอาเมื่อวานนี่นะพา
เพิ่นเบิ่งบ่เนาะเฮ็ดเอา
เจ๊ เมื่อวานนี่พากันไปถิ่มผีไปพ้อเห็ดละโงกกระจูมบักใหญ่ในป่าช้า
ว้าว อันนี้ก็
เออ
คอยชวนนางวานไปหา
คอยละเงิด ไปถิ่มผีว่าพ้อเห็ดละโงกจูมบักใหญ่หนึ่งในป่าช้า
ไปพ้อมื้อใด พ้อมื้อนี้
วานนี่
ว่าให้ลงไป
อ้าวสาม
มาลง
กินหนึ่งเฮ็ดพากันตาย
มันคือลายสั้นแท้เจ๊
จังว่า
ข้าวไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่ไหน ที่กินเห็ด
บริโภคง่ายๆนะคะ
ตัวนี้ก็
เจอเห็ดเบื่อเนี่ยเนาะ
ตายท้อง
บางคนก็เก็บเห็ด
ไปหอยแดงมันนะเจ๊มาล่นหอยมันเน่านะเป็นหมู่เป็นหมู่
มือ ลังเข้าไปได้เจ๊ลังเข้าไปแล้วไปลงไปบ่ฮอดแต่วันนั้นออกมือลำมา
จนได้จะ
เอาไปบ้านออกปะจ้า
มือเข้าไป
ที่เลยโง่ที่จะไปก่อนเด้สองมือช้ามือช่วยไปรับ
ก็จะมาไปหาเห็ดเลยยายชวนก่อน
ไปไม่ได้ยังทันเลย
อร่อยทั้งบ้าน
ก็ซองมือก็บ่ได้ได้
ซาโมและซาดิบซาดีเหรอเจ้าของแล้วบ่ได้
ที่รถน่ะอ้อมสามโค้งมันน่ะบ่ได้จักดอก
โอ้ยเพราะฉะนั้นเจ้บ่ต้องไปหาเมื่อเขาอยากกินแกงเฮ็ดแหละอันย่างเข้าตลาดโลด
มันก็อยากไปแต่ว่าน้องหมูไปแถวก็สิได้เฮ็ดออกหาเจ้าของไปแล้วคือจังว่ามันหมดลงดิ
ไอ้ไปตลาดปากซองมื้อนั้นมีเขาขายกิโลละ200เฮ็ดละโงกมันจะจุ่มงาม
เพิ่นจะไปหาเห็ดกับเสียโตเลย
ๆอ้าว
เอาหัวโปรตีนไปเตะต่อ
ลงรถมาได้ละกาเลือดหงตีนเลย
เล็บก็ยังออกมา
อันช่วงๆอันหิวนอนไปเบิ่งหมอลำมาเดี๋ยวเป็น
ช่วง
หัวซับไปแล้วเนาะ
ขี่รถมันอันพาแก้ไปตองมาเอาเพื่อนไปตอง
เฮ้ยตื่นมากูบ่ไปกูบ่ไปเมื่อยเมื่อย
ยาวไปแยกอ้วน
เอามื้อแรกนี่มีการไลฟ์สดบ่นี่เจ้
บ่ไปได้
บ่ได้ไลฟ์แต่มีแต่การซ้อมเนาะ
ตะฮอนกัน
ซ้อมกัน เดี๋ยวเจอไลฟ์สดพรุ่งนี้นะ
ซ่อมอำมาลาด้วยจ้ะค่ะเด้อพี่น้องเด้อ
เต้นไปได้เหรอเจ๊
เด้อ
ไม่เดียวว่า
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกนางพี่น้องมื้ออื่นเป็นงาน
โยกก็บ่ได้
รถแห่พวกนางเป็นอันเจ้าภาพเนาะแล้วก็อันเป็นนักร้องรถแห่พร้อม แห่เองร้องเองม่วนเอง
ร้องมาที่เขาจะไล่อันพวกผีลงบอก
เพราะฉะนั้นซ้อมมันดีๆเจ้เดี๋ยวกินข้าวแล้วพวกนางก็สิพากันซ้อมพี่น้องซ้อมเพลงไว้รถแห่พรุ่งนี้
ไม่อยาก
แต่ยังว่าครับบ่ได้เล่นว่า
เอาเลยเอาเลย
ชอบในทั้งเรื่องเลย
ลูกไผ่ก็แก้ก็ยากพุ่นค่อยว่า
คันเพลงไว้มันก็ลำดำหน้าได้คือมันบ่
จักในจักบาทจักใดจักค่ะเพราะว่าตายนะคะ
เอาบ่ยันปวดบ่พี่นะ
พอสมท่านได้เปลี่ยนเด้อไปปิ้งเด้อ
ปิ้งแล้วปิ้งมาสองสามอัน
เธอกระเบื้องที่ผูกผลงานลูกไผ่เธอกล่องนาน
ไม่ยากไม่ยาก
กินลายห่อเนี่ย
เออไม่ยาก
ขออภัยไปแล้ว
มันไปต้องก็บ่กิน
ลืมยา
ห้องง่าย
ยังแม่
พี่น้องจ้าอย่าลืมติดตามพวกนางพรุ่งนี้เนาะเจอกันที่รถแห่งานบุญผ้าป่า งานเริ่ม9โมงเช้าเป็นต้นไปวะสั้น
แม่ค่ะ
อย่าลืมฝากเบิ่งผากแยงพวกนางพี่น้องเมื่อนี้กา
ใจเด้อค่ะ
เมื่อนี้พวกนางมาซ้อมเพลงโดยตรงเนาะพี่น้องจ้ามาฮอดนี่
มาไล่ไม่ยังกะสิเป็นสมทบทุนสร้างโรงเรียนกับข้าวเพิ่มนะพี่น้องเนาะ
หารายได้เข้าสร้างโรงเรียนเนาะ
ไลฟ์สดการกุศล
มาวันนี้บ่าวหมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วจ้า สบายดี
สบายดีเด้อ
อย่าลืมเจอพวกเราได้พรุ่งนี้ รถแห่
แม่ค่ะเด้อ ขายน้ำอ้อย
ข้อยย้านฝนตกห่ำอยู่ข้อยว่า